มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
บูชา
มหาปัญญาวันโต
ปัญญะปัญโย
สังฆบูชา มหาโพควโห โหตุเออสาธุปรารถนาไอ้จิตอู้เสน่ห์บรรณาจึงเบจึงบินจึงจึงแอดจึงจึงเอิม จึงลำจึงรวยสะดุงทำไมจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปลอดภัย
เนี่ยต่อตรงไหนตา
ไปลงแล้วบ่
เออไปแล้ว
อ้าว
เขาเปลี่ยนเขาแน่จ้ะตอดปลาแน่เนี่ย
ตอดจีปะไก ตอดจีคุม
ตอดปลาช่วยปลา
เออ
มันก่อนจะต่อทอดนะพี่
ดูปลาด้วย
อ่าตอดจีตุเลย
เนี่ยปลาดูปลาด้วยปลาช่วยเนื้อเออเออ
เออ
เปลี่ยนเรียกตอนนะ
อ่ะ
อันลุงแน่
เด้อเสน่ห์
ลุงเอ้ยแน่
นั่นให้ไอ้วางไอ้ซ้ำจะเงียบเงิมเด้อเสน่ห์สะดุงสะเลิง
เอ้ย เทวดาเอ้ยแน่ควันเจ้าสองดุงทำไมเด้อ
ปัจลองปัจอะไร
จังตูมจังเตี้ย
เออจากความลำบากลำบนกว่าจะบินดุงเจ้านี่ก็กล้าเหลือเฟือเหลือหลายเลยอ่ะ
นี่ตาเนี่ยนี่เลยบอกแบบนั้นอ๋อ เนี่ย
ลุงเจ้า
ตักฟังเนอะ งาดเดืองาเด้อ สาธุตามาทังปกาเสสัทธา อรหะอิมะตานมะนะโมนมัสการ ข้าจะกล่าวว่าถึงคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ คือพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณัง ขอให้คุณพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือหัวเหนือกระหม่อมคุณพระบรม
แน่ลุงแน่ แน่เด้อแน่
ลอมยั่ว
มาเป็นตาซ้ายคุณพระนารายณ์มาเป็นตาขวาคุณพระโมคคัลลา
ลอมจิดู ให้ใจล้อมดู
ใส่ปลอน
มาเป็นน้ำลายคุณพระพราย
ใส่กระป๋องด้วยเออ ใส่กระป๋องตู้
มาช่วยสังวานข้าจะทำการสิ่งใด <coughs> ขอให้ประสิทธิเมโอมสิทธิสวาหายะ สาธุเทพบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอภหมู่แปดก็ดีเจ้าพ่อลำเมืองหมู่แปดก็ดีคือ ทิดแก้วบุญสาดุงขอทิดแก้วและนางมา
เอา จาน
นางสมใจ
นางเจตลางามจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปลอดภัย
อาจารย์นี่สายสิญ
คิดจึงได้ในความปรารถนาสาธุ
มาในอาจารย์ปลดแล้วสายสิญปลดแล้ว
เออ
ไอ้กันมา ในสายสิญ
ดับมันในไกเฮ้ย
เออ
ดับมันไกได้
โอ้
แน่ข้าวดะลุงแน่
เอาเอาเอา ดับได้มักขึ้น โอ้ ไปเอเครื่องเสียงจะช่วยเสียง <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจียงอาเจมนะจ้าแป้งขันละเช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุพันธนัง ชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุพันธนัง ชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยามปี พุทธังอายุพันธนัง ชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยามปีธัมมังอายุพันธนังชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังอายุพันธนังชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยามปี พุทธังอายุพันธนังชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยามปีธัมมังอายุพันธนังชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยามปี สังฆังอายุพันธนังชีวิตังยวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ บุรพารัสมิงจะพุทธาคุณังอิติปิโสภควาบุรพารัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภควาบุรพารัสมิงจะสังฆรัง ทุกขรูขปยาวิวันชเยชยยะชยาอิติปิโสภควาอัคเนรัสมิงจะพุทธาคุณัง อิติปิโสภควาอัคเนรัสมิงจะธัมเมกัง
เอาในซอยจุวันแน่นี่
อิติปิโสภควาอัคเนรัสมิงจะสังฆรัง ทุกขโรคปยาวิวันชเยชยยะชยาอิติปิโสภควาทักษิณรัสมิงจาพุทธาคุณัง อิติปิโสภควาทักษิณรัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภควาทักษิณรัสมิงจะสังฆรัง ทุกขโรคปยาวิวันชเยชยยะชยาอิติปิโสภควาหรดีรัสมิงจาพุทธาคุณัง อิติปิโสภควาอัคเนรัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภควาอัคเนรัสมิงจะสังฆรัง ทุกขรูขปยาวิวันชเยชยยะชยาอิติปิโสภควาพายารัสมิงจาพุทธาคุณัง อิติปิโสภควาพยารัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภควาพยารัสมิงจะสังฆรัง ทุกขรูขปยาวิวันชเยชยยะชยาอิติปิโสภควาประจิมรัสมิงจาพุทธาคุณัง อิติปิโสภควาประจิมรัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภะคะวาประจิมรัสมิงจะสังครัง ทุกขรูขปยาวิวันจเยชยยะชยะอิติปิโสภะคะวาอุดรรัสมิงจาพุทธาคุณัง อิติปิโสภะคะวาอุดรรัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภะคะวาอุดรรัสมิงจะสังครัง ทุกขรูขปยาวิวันจเยชยยะชยะอิติปิโสภะคะวาอีสานรัสมิงจาพุทธาคุณัง อิติปิโสภะคะวาอีสานรัสมิงจะธัมเมกัง อิติปิโสภะคะวาอีสานรัสมิงจะสังครัง ทุกขรูขปยาวิวันจเยชยยะชยะอิติปิโสภะคะวา ยันทุนิเมตังปัตตวานตานตรายโยโรโคสุขังพยัง พระทิตพระจันทร์พระอังคาร ชัยยากุทะมารดาสิงหะกุณาสิงหะสราโคนาสวันโต ปาปะคะโหตุตุปินังอาการตัง พุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนิเมตัง ปัตตวานตานตรายโยโรโคสุขังพยัง พระพุทธพระหัตถ์ประสุขชัยยากุทะมันดาสิงหะกุณะสิงหะสราโค นัสสะบันโตปาปะกังโหตุตุปินังอาการตัง ธรรมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนิมิตังปัตตวานตานตรายโยโรโคสุขังพยัง พระเสาพระกีฏพระหู ชัยยากุทะมารดาสิงหะกุณะสิงหะสราโคนาสวันโต ปาปะกังโหตุตุปินังอาการตัง สังฆานุภาเวนะวินาศมินตุ สาวังคุณังวิชาภาลังเตสังวิริยังสติกมังสัจจังนิพพานัง โมขังคุยอากัง ทานังศิลาปัญญาเนกังยปังอินทะสว่างเทวะสว่างจักรวัฏสาวังพรหมะสว่างมหาพรหมสว่างอิสิสว่างมหาอิสิสว่างมุนีสว่างปุริตาสว่างปัจเจกะพุทธสว่างนะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะชัยยะติทางหุลุลุสวาหายะ มาแจงคิด
หมอแท่งปะตา
เออมา เออสาธุติดเอ้ยไงไงไงอไงซ้ำ สาดุงปีขานออกไม้เก้าค่ำเดือนหกเดือนเสน่ห์อันจะเงดจะเงิมอันเบอันบืนในนางเอ้ย ขอหนูจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยคิดสิ่งใดความปรารถนาสาธุอันเด็ดเงิมเดือดดื้อสาธุเอายาย อันคนกันเจ้าเสน่ห์
นี่ใช่ใช่เนี่ยเกาะตา
เอาเลยบ่
เออเรา
อ่ะ แม่เจียวแม่ดื้อแม่หนึ่งนกข้าวแม่ตามอันซอเอวันเป็นตั้งไงดอก ใจเจ้าแน่ดื้อ
โอ้ยเกี่ยวกูละเอ้ย
สาธุเอ็นที่ดื้อทำให้ชาวนอนที่นั่นพร
หลอกเลยแน่จะแง่จะเงื้อ
นะรู้ไอ้เต้เศร้าเนาะหรือบ่เศร้าเจียนเศร้าความบุญหรือบ่
อ่ะ เอาได้เยอะเลยก็เวียน
รอบแล้วรอบแล้ว
นะ
ก็เวียน
แล้วบะโรเต้เนาะย่านแดล
เนี่ยก็เวียนกันอ่ะ
แน่ก็แล้วก็แล้วแน่นึงตัวเซอแน่นึงเซอหน้ายวงแน่
ได้เจ้าไหนเจ้าไหน เนี่ย
อาจารย์น้องเซอเต้อะ
ผู้หญิงผู้หญิงทางใต้ผู้ชายทางเทิง
ก็เวียนเจ้า เออ
ครับแน่ๆแล้วนี่
เออ
เออทางไหนตู้ทางตู้จู้
เออ
เออ
เออ ใช่ใช่ดีกว่า
เออ
เอา เออ
ดูว่าแต่งงานไหม
ดมเด้อ มาดมเด้อมาดม
เนี่ยซ้ำฉันนะยาย เป็น เนี่ยซ้ำฉันเนี่ย
แน่เซอแล้วความเปลี่ยน
เอาเอาเอาเออเอา
บลูยาก็เซอแล้วตำรวจก็เซอแล้ว
เออเอาเรียบร้อยเลยดิ
เออ
สาธุ จะงานด้วยแม่เตรียมสายก่อนเจ้าคนแม่ด้วยแม่
ไอ้สแตลเอาเลย
ไหว
ตัวแรกวันนี้ไอ้ตักตักแล้วตักแล้ว
แม่เป๊กเครื่องไฟช่วยหน่อย
ยกยกเอฟไอเอตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะเน เทเท เทเตโท โคกนี้แม่นโคกไม่จัน กันหน่วยนี้แม่นกันเด้อกันหน่วยแก้ว เออตกแต่งแล้วใส่ดอกผ้าขวัญลงแต่งขันทุกครองฝูงเท่าแก่ มานั่งลองกันผ้าขวัญอยู่สวนร้อนสิสีเมื่อแต่เฮาทอนี่ เอือยกผ้าเก่าขึ้นบ่มีพ่อย่อผ้าขวัญขึ้นบ่มีได้ ไฟนั้นเอียเส้นดีเท้าแก่นไทยบุญนักขึ้นมาซอย เออคุณก็ได้มาดอกซอยย่อก่อนแล้ว นางเอ๋ยคอยนั้นดีจะเส้นดีนางเจ้ากีกลูกพระยากาบินมาซอย คุณก็ได้มาดอกซอยย่อผ้าเขาได้เพียงพอก่อนแล้ว มาซอยย่อผ้าเขาได้เพียงเก่าก่อนแล้ว ท้าวเอ๋ยบัดนี้แล้วเจ้าจึงไปหามือได้ขันวันดี จึงได้แบกมีดขวนเข่าไปฟันเสาเหกเสาควันนะ สองสามวันจึงครบจึงไปหาช้างมาเปลี่ยนออกมาตัด มาจ่อให้เป็นเฮือนสามห้องก่อนแล้ว
เฮ้ยปวงหายปวงไหม
ดื้อเท้าเอ้ยเจ้านั้นเองจึงเอาหมากเก่าพลูใส่ขันไปหาพี่น้องมาช่วยคุณลุมมา
น้ำปลาเสือซินนั่นอีไทยตี ไอ้ปากกะลอ
เออขดไปแล้วจึงเอาใบปลาแปะมามัดดอกปลายเสา มีทั้งใบคูนและใบย่อมีทั้งต้นกล้วยและต้นอ้อย ดื้อเท้าเอ้ยมีทั้งผ้าขาวและผ้าแดง เอามามัดเอามาผูกผูกได้แล้วจึงได้เลิกดี จึงพากันยกเสาเล็กและเสาน้อย เท้าเอ้ยยกได้แล้วจึงขึ้นใจแปรลูกไก่ก่อนแล้ว ดื้อเท้าเอ้ยบัดนี้แล้วคอยจากได้พันนาเรื่องแต่ดื่มแต่เก่า จานแจงไว้หาบ่อนดกลูกเฮือน มีใจเพื่อนถึงเงินดอกถึงยากจึงได้แต่งทงมากดอกพัวเคีย บัดนี้จึงไปหามือได้กันวันดี จึงได้แบกมีดขวนเข้าไปฟันเสาแหกเสาควันนะสองสามวันจึงครบจึงไปหาช้างมาแปลงดอกมาตาน มาเจาะให้เป็นเฮือนสามห้องก่อนแล้ว สาวเอ้ยบาดนี้เนาะคอยนั่นเด้จึงได้แต่งขันดอกไม้ที่เสือนเจ้า ขึ้นอยู่เฮือนว่า เออสาวเอ้ย แม่นจะไปฟันตกต่อแล้วเจ้าอย่าหากไปเมืองนาก่อนแล้ว ดื้อสาวเอ้ยแม่นจะไปฟันตกฝากแล้วเจ้าอย่าเศร้าเสียศูนย์ให้มาคำมาคูณหุ่งเฮืองเงือนดาดให้จะมาสาผาดอยู่ซุ่มอยู่เย็นนะ สาวเอ้ยความเข็นข้างอย่าให้ได้เออความเจ็บไข้อย่าสิมี อีกกันหนึ่งเท่าเอ้ยแม่นว่าคำโบราณเพื่อนกล่าวไว้ดอกก่อนแล้ว เดือเท่าเอ้ยนางเอ้ยยกเสาหนึ่งให้เจ้าได้งัวแม่ลาย ยกเสาสองให้เจ้าได้ควายแค่แม่งัวงา ดื้อนางเอ้ยแม่นจะยกเสาสามให้เจ้าได้ของเข้ากำก่อนแล้ว เท้าเอ้ยยกเสาสี่ให้เจ้าได้คำเก้าหมื่นก่อนแล้ว เดือนางเอ้ยเท้าเอ้ยแม่นจะได้ยกเสาหกขึ้นนั่นดี ให้เจ้าได้เมียผู้งามมาเทียมข้างก่อนแล้วนางเอ๋ยนางแม่นจะได้ยกเสาเจ็ดให้เจ้าได้ลูกจ้างมาแต่งผ้าแดงและผ้าง่าย ดื้อสาวเอ๋ยแม่นจะได้ยกเสาแปดขึ้นนั่นดีให้เจ้าได้ลูกผู้ชายผู้ดีผู้งามมีนายแจกเราและความฝันนะ สาวเอ๋ยให้เจ้าได้เขาของพ่อเด็กและพ่อหาม แม้นว่าเจ้าขวัญเจ้าอย่าให้แตกเจ้าแหกเจ้าอย่าให้เสีย อีกกันหนึ่งนางเอ๋ยนางห้องดึงนั้นเดียน้อให้เจ้าไว้นึกถึงคุณพระแก้ว ห้องสองนั้นให้เจ้าไว้ถ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าเจ้ามาเทศนาสอน ดื้อเท้าเอ้ยห้องสามนั้นเดียน้อให้เจ้าไว้ถ้าบิดาและมารดาและพ่อแม่ ดื้อนางเอ้ยห้องสี่นั้นเดียน้อให้เจ้าไว้ถ้าเต่าแก่มาชุมนุม บัดนี้น้อคอยนั่นเดียจึงได้แต่งขันดอกไม้ที่เชิญเจ้า ขึ้นอยู่เฮือนว่า เออขวัญเท้าเอ้ยแม่นจะไปอยู่ข้างกันในดงแก้วบานนะขวัญนางเอ้ยแม่นจะไปอยู่ข้างแกลมข้างชานี เออขวัญเท้าเอ๋ยเออขวัญนางเอ๋ยเจ้านางเอ๋ยอย่าไปเป็นเพื่อนฝูงผี นางเอ๋ยนางอย่าไปชมชะนีและไก่แก้ว ขวัญนางเอ๋ยขันแม่นขันแก้วแก้วอยู่กลางไผ่ ก็ให้มาสาเด้อนี่วันนี้ ว่า เออขวัญเจ้าเอ๋ย แม่ว่าขวัญเจ้าไปอยู่ดองเนื้อสองนางเดือดเท้าเอ๋ยขวัญนางเอ๋ยไปอยู่นำนางสองเต้า ขวัญเท้าเอ๋ยเมียจะไปเกี่ยวเขาดอกพอดอกหัวหน้า ขวัญเท้าเอ๋ยขวัญนางเอ๋ยเมียจะไปสาปลาน้องคอนาตอนก็ให้มาสาเด้อนี่วันนี้ ว่า ขวัญนางเอ๋ย คืออาโลกญาณในทวนหาปฏิบัติญาณในทวนจิตจงจำเดิน เมตตาภาวนาคืออายุวันโนสุขังพลัง สาธุ มันว่าแก่ลื่น <laughs> เอา เอาน้องเมย์เซมใจก็ก็จุดเยือน้องหนุ่มปลาจิตเด้อเสน่ห์จงเป็นด้วยความสุขความเจริญตลอดไปเด้อ ปลายเจ้ายื้อยัง เปิ้ง
แล้วหรอวะ